โดย
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> แล้วก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางช่องบ่าว
โดย เบาจันเนาะ
บ่าวจันนำเด้อ
โดย
ที่ว่าเมตตาและเอ็นดูน้องหั้นนะ
โดย
ช่วยเหลือน้องน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงคือกัน ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัยเด้อแล้วก็ขอบใจบ่าวบุญนำเด้อ
โดย
ที่เป็นสะพานบุญให้น้อง
โดย โดย
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของบ่าวบุญนำเด้อ
โดย โดยพี่น้องเอ้ยฝากให้เด้อพี่น้องเด้ออืมมันต้องกบใหม่ได้นี่จึงได้ใหม่เนาะใหม่เก่าๆนี่พี่น้องเอ้ยกบมันก็บ่งามได้นี่เนาะ
โดยสาธุ
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมากับตอนเช้าๆสวยๆอ่ามื้อที่อ่าสามพี่น้องเอ้ยมื้อที่สองเลยเนาะมื้อที่สามแหละมื้อที่สามแม่นแหละจื้อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้เป็นอากาศที่ว่าบ่หนาวปานใดพี่น้องคือเมื่อวานนี่ป้าทั้งลมเนาะอ่าถ่ายคลิปก็ลำบากอยู่ลมหลายแห้งหลายกับพี่น้องเสียงอู้อู้บ่นี้เสียงคนนี่เสียงลมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพบพอพบเจอกันอีกแล้วกับบ่าวบุญสาละวันเนาะพี่น้องเอ้ยหาพบเจอกะขอมาทั้งเฮือนน้องนางอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสิมาอ่าล้มเรื่องสร้างให้เทือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็มีมีทางพี่ใจดีเพิ่นก็ได้โอนเงินมาสมทบค่าสร้างให้เทือนตื้มพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพื่อว่าอ่าจะให้สร้างเพิ่นนี่มาดำเนินการมื้ออื่นเนาะมื้อนี้น่ะตาบุญว่าบ่าวบุญโทรหาสร้างว่าอยากให้มาดำเนินการมื้อนี้แต่ว่าสร้างเพิ่นอ่าถือศาสนาคริสต์เนาะเป็นวันวันอาทิตย์นี่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยต้องเป็นมื้อวันจันทร์เนาะวันอาทิตย์นี่เพิ่นไปร่วมเนาะอยู่โบสถ์อยู่หยังหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เลยคลำเนาะก็น่าจะเป็นมื้ออื่น <coughs> แล้วก็ซองมาพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี หลายผู้หลายคนคอมเมนต์เข้ามากะถ้าว่าบุญสิเฮ็ดเฮือนคือเฮือนน้องมากัดที่ว่าทางบ่าวจันทร์เพิ่นได้ไปเฮ็ดเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนั่นเนาะอาจจะเป็นพื้นที่แคบเนาะเพราะว่ามันเป็นทรงอ่าข้างหน้านี่สิมีบ่อนนั่งบ่อนเช่าเนาะเป็นทรงโมเดิร์นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางในมันจะเป็นมีแต่สองห้องหั้นนะบัดนี้ทางครอบครัวน้องนางนี่มีอยู่เก้าคน เนาะลูกเต้าเพิ่นก็ทั้งพ่อทั้งแม่รวมกันเก้าคน ถ้าว่าสิเฮ็ดแบบนั้นน่ะ บ่าวบุญคิดว่าพื้นที่มันสิน้อยโพดเนาะ อาจสิอยู่นอนบ่เบิด พี่น้องเอ้ยบ่าวบุญก็เลยมาคิด พิจารณาเบิ่งว่า ถ้าเฮ็ดคือเรือนน้องสุกสาวสุกนี่คือสิได้อยู่ คือสิโอเคอยู่เพราะมันสิพื้นที่กว้างเนาะ อ่าเก้าเสากันแต่มันสิกว้างเลยนะพี่น้องเอ้ย อ่ามันแบบเป็นช่วงโมเดิร์นล่ะมันแบบพื้นที่จะแคบถ้าว่าเราครอบครัวน้อยอยู่กัน สามสี่ คนคือเรือน แม่น้องมากัดเนี่ยก็คักอยู่ก็ใครอยู่เนาะแต่ว่าครอบครัวน้องมันเป็นครอบครัวใหญ่น้องนางเนี่ยเนาะ เพื่อทั้งน้องทั้งนุ่งทั้งพ่อทั้งแม่อีกหั้นนะเนาะ กับสร้างที่มาเฮ็ดเรือน น้องนางนี่นะก็เป็นสร้างที่เฮ็ดเรือนน้องสุก เนาะ ถ้าเฮ็ดเรือนน้องสุกสร้างมันก็คือถนัดที่ถนัดอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็เลยก็สิเข้ามาแจ้งน้องนางตืม บอกน้องนางว่า อ่า เรื่องสร้างเฮ็ดเรือน ครบเต็มจำนวนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สิบล้านกีบเนาะ เฉพาะค่าสร้างครบแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเหลือแต่ อ่าอุปกรณ์เนาะ อ่าที่เหลือก็คือไม้แป้น ไม้แป้นน่ะวนก็ กำลังติดต่อเนาะ แต่ว่างบซื้อไม้แป้นมีอยู่สามล้านพี่น้องเอ้ยอาจสิบ่พอดอกเนาะไม้แป้นนี่ก็ เราก็เฮ็ดทีละขั้นตอนไปพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ที่แน่ๆนี่ให้ทนขึ้นเสาตั้งเสาเฮ็ดซ้ำอุปกรณ์มี สร้างเนาะเพราะว่าเรามีงบสร้างอะเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่บ่าวบุญสิบอกสร้างก่อนว่าเฮ็ดซ้ำอุปกรณ์มี ถ้าว่าอุปกรณ์ต่อเติมบ้านเบิดก็ขอให้หยุดก่อนเนาะ ก็ถ้าว่าถ้ามีทางช่องทางใดผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากสมทบเข้ามาช่วยทางนั่งเติมอีกก็ จังเอิ้นสร้างมันมาเฮ็ดต่อหั้นนะพี่น้องเฮ็ดทีละขั้นตอนไปเนาะถ้ามีแป้นอ่ามาเติม อ้อมแป้นแอมแป้นนี่ก็ ให้เพิ่นมาเฮ็ดเติมสังสงสังสียังอีกหลายพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮ็ดทีละขั้นตอนไปเพราะว่าทางพี่ใจดีอยู่ฝั่งฝั่งไทยเพิ่นก็ว่า อ่าให้ทางบ่าวบุญนี่เนาะติดตาม แบบว่าเฮ็ดทีละขั้นตอนไปหั้นนะเนาะ ทางจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ขอบมกขอบใจหลายเด้อทางพี่ใจดีจากฝั่งไทย ที่ได้สมทบมาเติมอีกเนาะแต่ยังบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นโอนมามื้อน่ะห้า ห้าพันเนาะมาโอนเติมอีก สี่พัน เป็น เก้าพัน พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่พองบที่ว่าสิบล้านดอกแต่ว่ามีทาง อ่า ช่องทาง YouTube ทางบ่าวจัน Channel เพิ่นได้ มีผู้ใหญ่ใจดี สมทบเข้ามาเติมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่า เพียงพอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จากนั้นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีจาก ทางบ่าวจัน Channel เด้อทางลุงจันเนาะขอมกขอบุญขอบคุณขอมกขอบใจหลายๆ ที่ว่า คิดเห็นทั้ง ครอบครัวน้องนางเนาะที่ว่าเพิ่น ยังขาด อ่าทางสร้างเพิ่นเนาะก็คืองบนั่นแหละเพิ่นก็สมทบเข้ามาเติมขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อคิดเห็นผู้ทุกข์ผู้ยาก ทางครอบครัวน้องนางเพิ่นเนาะ ดีมุกดีใจหลายทางบุญเองก็ได้ เนาะหลังจากบุญลงคลิปไปว่านก็โอ้เพิ่นก็ได้ อ่าสมทบเข้ามาเติมเนาะ ขอบคุณทั้งหลายทางกับ ผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อเนาะ <laughs> แล้วก็ เอฟ ซี นำขอบคุณขอบคุณนำหลายๆที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาบอกกับบุญเนาะ ว่าทรงนั้นทรงนี้สมควรบ่บ่สมควรบ่หั่นนะเนาะจังไดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี คือกันเด้อที่คอมเมนต์ทักติเตือนเข้ามาเนาะ เอาเป็นว่าบุญสิเฮ็ดคือเฮือนน้องสุกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเพราะว่างบประมาณก็สิบล้านคือกันเนาะแต่ว่าสร้างบันทึกเฮือนน้องสุกตอนนั้นมันเก้าล้าน เพราะว่าตะกี้ก็ก็สิถูกกว่าหั่นนะพี่น้องปัจจุบันนี้ก็อิหยังก็แพงเพิ่นก็เลยขึ้นเนาะเป็นสิบล้าน ก็เลยสิบอกสร้างกันมาเฮ็ดเนาะ ตามนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปหาน้องนางเพิ่นนำกันบัดนี้เนาะเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ก็คือสมัยสิมีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เอ้ยน้องนางก็มาแล้วเนาะ อืมมาครับมาน้องนางมาอยู่โฮมพี่
โดย
อืมเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
แดดหลาย
อ่าแดดหลายเนาะ
โดย
มามื้อนี้ผัด หน้าแดงๆฮู้นบัดนี้เนาะเป็นตามอากาศหรือน้องนางนี่เนาะ
ร้อน ร้อนแดด
เออเอาสบายดีเด้อน้องนางเด้อ
โดย สบายดี
สบายดีน้องนางเนาะ อ่ามาเมื่อวานเมื่อวานนี่หน้า อ่าสดใสเนาะ มาวันนี้ผัดฮ้อนบ่
ร้อนแดด
อืมฮ้อนแดดหน้า
โดย
อากาศหน้าก็เปลี่ยนไปนำ
โดย
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืมได้หยังกินเด้มื้อนี้เนาะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
โดย
โอ้ได้มาแต่ไสเด้บักถั่ว
ซื้อบักถั่วน้าสาวมาขายมื้อวานนี้หั้นนะ น้าสาวจากบ้านแจ้งเพิ่นมาขายก็ซื้อช่วยเพิ่น
อืม โดย โดยโดยโดย <laughs> อ่าเฮ้ยคือสมอยสิมีได้มา สองสามเทื่อแหละ
<laughs> หมดเข้าไปแล้ว
เขาไป
พ่อก็ไปแล้วหั้นนะ
พอไปแล้ว
โดย
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังพ่อเจ้าเนาะ เพิ่นมีเวียกเฮ็ด
บางทีก็เพิ่นไป แก้พื้นนำอันนั้นลาวบ่าวหั้นนะ
อื
เป็นคันรถคันหนึ่งต่อสองแสนประมาณนั้นแหละเพิ่นสิให้หั้นนะ
ม ฟืนหยัง
แบบว่าพื้นเขาเฮ็ดทานหั้นเด้
อ๋อไปแก่ฟืนเขาจูถ่านน่ะบ่
โดย
อ่า รถละสองแสนรับจ้างเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อืม น้าบ่าวอยู่นี่นะบ่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น น้าบ่าวเรือนหลังแป้นอยู่เทิงพู้น
อืม อืมโดยโดย มาตั้งแม่เลยจ้ะ ไปกลางบ้าน
แม่ โดยไป
เอาน้อง
ลิ้นเรือนสาวบุญ พอดีว่าน้องบ่สำบายก็เอาถือน้องไปลิ้น
อ๋อ อืม โดยโดย <laughs> เอาก็ได้เจ้าก็อยู่เฝ้าเฮือนเนาะ
โดย
อืม โอเคส่วนตั้งเฮือนนี่สิตั้งอยู่ไสเกาะ อยู่บ่อนเก่าบ่
ตั้งอยู่ โดยตั้งอยู่บ่อนนั้น
อืมพาบ่าวบุญเลาะไปเบิ่งได้บ่
โดย
ไปไปเบิ่งไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องบ่อนน้องนางเพิ่นสิตั้งเฮือนเนาะ
โดย
อืม พุ่นบ่บ่อนเสาเก่านะบ่
บ่อนเสาเก่า
บ่แม่นแล้วเนาะดินเจ้าซื้ออยู่นี่เนาะ
โดย
ต้องย้ำมาบ่อนนี้เนาะ
ตั้ง โดยตั้งบนดินซื่อนี่แหละ
บ่อนนี้เนาะ
โดยว่าสิตั้งบ่อนนี้หั้นนะ
เออ อยู่นี่เนาะ
โดย
ห้าคูณหกพี่น้องเอ้ย เฮือนที่น้องนางสิเฮ็ดเนาะ อ่าโอเคกินกับมาห่มกันแดดมานี่เนาะ อืม โอเคเนาะถือว่า อ้ายมามื้อนี้ก็สิมาแจ้งทางน้องนางตื่มเด้อ
โดย
เพราะว่ามีทาง พี่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นได้สมทบ
โดย
โอนเงินมาตื่ม เพื่อ อ่าค่าสร้างตั้งเสาเฮือน
โดย
หรือว่าสร้างเฮ็ดเฮือนเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
ว่าง่ายๆซะค่าสร้างตอนนี้น่ะเพียงพอแล้วเด้อ
โดย
ดีใจบ่
โดยดีใจ
เออดีใจเนาะ
โดย
ดีใจคือกันว่าบุญกันเนาะดีใจนำน้องนางหลายๆที่ว่า อ่าค่าสร้างเฮ็ดเฮือนนี่มีครบแล้วเด้องบค่าสร้างสิบล้าน
โดย
แต่ว่างบทาง อ่าอุปกรณ์การเฮือนนี่อาจจะยังบ่พอ เนาะเราก็เฮ็ดทีละขั้นตอนไปเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดทีละขั้นตอนไปเราขาดหม้องใดก็ เฮ็ดตามอุปกรณ์เรามีขาดหม้องใดก็โจะก่อนเนาะบอกช่างเพิ่นโจะก่อนมีถ้าทางผู้ใหญ่ใจดี
โดย
เอฟ ซี เนาะเพิ่นได้คิดเห็น น้อง เพิ่นอยากชดช่วยเข้ามาก็ทาง ในนามเป็นสะพานบุญทางบ่าวบุญเราก็ สิเข้ามาหา เจ้าอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
อืมมีแต่บอก อ่าทางช่างเพิ่นมาเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อมื้ออื่น
โดย มื้ออื่น
มื้อนี้คือเพิ่นบ่มาเนาะ
โดยแบบว่าวันอาทิตย์หั้นนะเพิ่นเข้าศาสนาแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
เพิ่นคลำบ่
น้อง
น้องบ่ได้เข้าน้องบ่ได้เข้าบ่ซั้น
บ่แม่น โดยน้องบ่ได้เข้าหั้นนะแต่ว่าน้องอยู่แบบนี้ซื่อๆหั้นนะ
อืม บ่ได้เข้าศาสนาหยังบ่
โดย
อยู่ซื่อนี่
โดยอยู่ซื่อ
<laughs> โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอาซะมีแต่ว่าตามนั้นแหละมื้ออื่นวันจันทร์
โดย
อ่าบุญก็ได้โทรบอกเพิ่นแล้วแหละ แต่ว่าให้น้องนางบอกตื่ม
โดย โดย
เผื่อเพิ่นบ่เข้าใจกันเนาะ อ่าแต่บอกเพิ่นมาเฮ็ดโลดสิให้เพิ่นตั้งบ่อนใดก็ให้มื้ออื่นให้พ่อเพิ่นเจ้าอยู่นำเด้อ
โดย
พ่อแม่
โดย
ให้เพิ่นอยู่นำกัน
โดย
สิตั้งเสาย่อเสาก็ ได้เนาะวันจันทร์ก็พอดีงามเนาะ
โดย แบบว่าวันจันทร์มื้ออื่นหั้นนะแบบว่า เพิ่นต้องใช้เวลาแหละเฮ็ดหั้นนะ
อืมย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นได้เนาะ
โดย
ต้องเฮ็ดพิธีแบบขึ้นตั้งเสาได้เนาะเสาค้ำเสาคูนเนาะ
โดย โดย
เสาหังเสามี
แบบว่าเพิ่นเฮ็ดก็เพิ่นต้องกบก่อนหั้นนะ
ครบ
แล้วก็มื้อจั่งได้สองสามมื้อพู้นแหละจั่งอะยอหั้นนะได้อะยอเรือนอะยอเสาหั้นนะ
อื ม แม่นแล้วเนาะ
โดย
คือว่าอ้าย
เพิ่นเฮ็ดก็ต้องใจเย็นๆใจร้อนก็บ่ได้
อืมแสดงว่ามื้ออื่นบ่บุญสิบ่ได้อยู่ย่อเสาน้ำซะเนาะมีแต่ว่าให้ทางมีแต่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าหาสร้างเพิ่นมาเฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นต้องกบต้องหยังก่อนแหล้วเนาะ
โดย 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 เพิ่นต้องกบต้องหยังก่อน
เรือนน้องมีไฟอยู่เนาะ
โดยมี
สบายอยู่ซะพี่น้องเอ้ยมีไฟอยู่ให้เพิ่นกบไม้กบตอกแล้วไม้ตอกของน้ำในตะลุมตารางนี่แหละในอ่าใต้ทุนเรือนนี่แหละเนาะ
โดย
ให้เพิ่นออกมาเฮ็ดให้พ่อจะอยู่นำเด้อพ่อแม่ก็อยู่นำซอยเพิ่นเฮ็ดนำกัน
โดย
ผู้เพิ่นพ่อเป็นแม่และจังเบิ่งนำลูกได้เนาะ
โดย
น้องนางก็สิบ่จักดอกพี่น้องเอ้ย
โดยน้องก็
พอได้แต่หากับข้าวกับน้ำเพิ่นกินเนาะ
โดย น้องก็ยัง
สิได้หยังเด้ใส่ย่อสร้างเนาะ
น้องก็บ่รู้คือกันแหละ
สร้างต้องกินข้าวนำเฮาเนาะ
โดย เพิ่นต้องกินข้าวนำเรา บางทีเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็ถือข้าวนำเพิ่นเองที่เรือนหั้นนะ
อื
แบบว่าเพิ่นช่วงที่เพิ่นเฮ็ดเรือนน้องสุกก็คือกัน
ม
บางมื้อเพิ่นก็ถือข้าวเพิ่นเอง
อืม
บางมื้อเพิ่นก็กินข้าวเรือนน้องสุก
บางเทื่อมีอาหารการกินก็กินนำน้องสุกเนาะกินนำน้องนางแต่ว่าน้องนางมีก็พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แต่ว่านี่ก็ที่มากินแต่น้องนางก็บ่มีแนวกินแล้วเนาะ
โดยจ้ำแจ่วลวกผักพู้นแหละ
มีตำแจ่ว ตำแจ่วตำลวกผักแล้วเนาะ
โดย
อืมแม่นนั่นแหละแต่ว่าจะมากินนำกะข้าวกับน้องนางก็บ่มีกันเนาะกลุ่มมีครอบครัวก็พอแล้วเนาะ
โดย
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นถือข้าวมากินนำหั้นแหละเนาะ <laughs> อ่าเอาดีใจหลายบุญกันเนาะดีใจนำน้องหลายๆอืมเฮ็ดทีละขั้นตอนไป
โดย โดย
นอนฝันยังบ่เมื่อคืนนี่
<laughs> บ่รู้จักซ้ำ
บ่รู้จักเลยนอน
โดย นอนเลย
ตื่นตอนมาก็แจ้งแล้วเนาะ
โดย
บ่ได้ฝันหยังเลย
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอามีแต่ว่าตามนั้นแหละสร้างกันน่าจะสามคนแหละพี่น้องเรามาเฮ็ดกันเนาะ
โดย
สามคน
พี่น้องเพิ่น แบบว่าเพิ่นอาถือพี่น้องเพิ่นมาหั้นนะ
โดย
เพิ่นชวนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนำ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดคนเดียวก็บ่ได้
เนาะเอาเป็นว่าบุญน่ะสิเฮ็ดเรือนให้เจ้าน่ะตะกี้ว่าสิเฮ็ดเรือนคือทรงโมเดิร์นเนาะ
โดย
ที่ว่าสิให้น้องเบิ่งน่ะ
โดย
บัดนี้มาเบิ่งแล้วครอบครัวน้องเก้าคนแม่นบ่
โดย
อ่าสิเฮ็ดคือทรงนั้นก็บ่ได้อย่ามันแคบโพดเนาะ
โดย
เพราะว่ามันบ่ได้อ้อมแอ้มเบิดนะพี่น้องเอ้ยถ้าเฮ็ดก็มีแต่สองห้องส่ำคือเรือนของพ่อจันทร์เพิ่นเฮ็ดให้น้องมากัดนั่นแหละพี่น้องสิเฮ็ดคือเรื่องเรือนน้องสุกนี่
โดย
ได้บ่
ได้
มักอยู่เนาะ
โดย เฮ็ดแบบใดก็ได้หั้นนะ น้องบ่ได้ติบ่ได้ว่าหยังดอก
อืม อืมโดยโดยโดย เพิ่นเฮ็ดคือเฮือนน้องสุกก็สองทิศปลายเนาะแต่ว่าอุปกรณ์เพียงพอ
โดย
รอเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะติดตามรับชมพุ่นแหละมารอบหน้าจะเป็นเที่ยวหน้าพุ่นแหละจะได้เห็นเฮือนน้องนางขึ้นตั้งเสาเนาะ
โดย
เพราะว่ามื้ออื่นน่าจะบ่ทันมีแต่สร้างเพิ่นสิมาเริ่มกบไม้กบตอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อ อ่าเกียมเนาะย่อเสา สองสามมื้อพุ่นแหล้วเนาะกบไม้กบตอก
โดย
เกี่ยงก้อยพุ่นแหล้วเนาะจังขึ้นจังย่อขึ้น
โดย เพื่อเพิ่นสิกบไม้กบตอกแล้วพู้นแหละจั่งย่อขึ้นตีนเสา
อืมมีแต่ให้น้องนางแหละ อ่าเป็นผู้ถ่ายรูปถ่ายห้อยมาให้มาบุญเบิ่งแหน่
โดย
เด้อ
โดย
เวลาเพิ่นย่อเสาย่อหยังแบบใดก็พอได้ อ่าเบิ่งนำ
โดย
เนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีปัญหาหยังก็ ส่งหากันได้เนาะส่งเพราะว่าน้องนางกับบ่าวบุญมีเฟซกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีหยังไงส่งหากัน ฮอดมื้อย่อเสาเด้อบ่าวบุญเด้อก็โทรบอกบ่าวบุญแหน่
โดย
<laughs> บ่ได้เบิ่งนำเนาะ
โดย
อืมเสียดายอยากอยู่นำเบิ่งแบบว่าตอนเพิ่นย่อเสาอยู่พี่น้องแต่ว่าเวลาบ่ท่วงบ่ทัน มาน่าจะลงไป แล้วมื้ออื่นก็พี่น้องเอ้ย อืม ที่ว่าสิลงแต่มื้อนี้แหละพี่น้องแต่ว่าเวียก อ่าก็ยังบ่แล้วเนาะอยากอยู่
โดย
อ่าเคลียร์บางงานทางนี้มันแล้วก่อนทางลุงจันทร์ก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ยยังเบิ่งเวียกเบิ่งงานยังบ่แล้วอยู่ ยังบ่ท่วงบ่ทันเนาะก็อยู่อีกมื้อหนึงเนาะอีกคืนหนึงพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นตอนเช้า ประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ได้เดินทางกลับเมือแล้ว
โดย
เนาะ อืม โดยโดยมื้อนี้บ่จันเพิ่นสิเข้ามาหาคือกันได้มื้อนี้
โดย
เพิ่นว่าสิมากินแกงหน่อไม้ใส่ผักกาด
บ่ทันแล้ว <laughs> ได้หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออใกล้บ่จากเวลาน้องไปหากินหน่อไม้หน่อไม้
โดย ไกลแหละ ลงแคมเซหั้นนะ
น้องแคมเซพู
โดย
อืม
แบบว่าหน่อไม้มันบ่มีหลาย
อืม น้อยๆนี่แหละพี่น้องบรรยากาศหน้ายามกลางเว้นกะ เพิ่นกะไปหัวไปสวนเนาะไปป่าไปดงเบิดเนาะ
โดย
เอากะยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เข้ามาเฮือนมาซาน เป็นจั่งใดควายเห็นแล้วบ่
ยังเทื่อ
ยังอยู่
โดย
ตาย
ยังบ่เห็น
อืม เพราะแต่มันบ่ได้ไปไสดอกเนาะก็สิไปบ่อนเก่าเพิ่นนั่นแหละ
โดย ย้านบ่อนเก่าหั้นแหละ เพิ่นแบบว่าเพิ่นเคยอยู่เคยกินแถวนั้นหั้นนะ
โดย อืมๆโอเคมีส่ำนั้นแหล้วบัดนี้อ้ายมาแจ้งเจ้าส่ำนี้เด้อ
โดย
จั่งใดก็ให้น้องขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่
โดย
เนาะทั้งสองทางของ อ่าบ่าวจันเพิ่นก็มีหลายเนาะแล้วก็ขอบุญขอบคุณทาง
โดย
พี่ใจดีคือเก่าหั้นแหละเพิ่นก็ผู้เก่าผู้เดิม
โดย
ที่ว่าซื้อไม้ซื้อตอกซื้อข้าวสารอาหารแห้งให้เจ้าหั้นแหละเพิ่นก็โอนมาตืม
โดย
เนาะเทื่อเล็กเทื่อน้อยเพิ่นก็อยากช่วยนางน้องนางอย่างสุดใจพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ช่วยเทื่อเล็กเทื่อน้อยช่วยบ่เดียวเพิ่นก็
โดย
บ่มีหั้นน่ะเนาะเพิ่นก็อยากช่วยพี่น้องเอ้ยสุดแต่นำเพิ่นอยากช่วยได้เนาะ
โดย อืม
<laughs> มีแต่ฝากน้องนางนั่นแหละ หาบ่มีหยังให้เพิ่นก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้เพิ่นเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย โดย
เอาน้องนางขอบคุณเพิ่นเด้อ
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยน้องก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้อยู่ยาวมั่นยืนแต่นี้ต่อไป
โดย
นอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินล้านเงินแสนเด้อ
โดย โดย
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> แล้วก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทางช่องเบา
โดย บ่าวจันเนาะ
เบาจันนำเด้อ
โดย
ที่ว่าเมตตาและเอ็นดูน้องหั้นนะ
โดย
ช่วยเหลือน้องน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงคือกัน ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรงตลอดปลอดภัยเด้อแล้วก็ขอบใจบ่าวบุญนำเด้อ
โดย
ที่เป็นสะพานบุญให้น้อง
โดย โดย
โดยทางน้องก็ขอมกขอบใจหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของบ่าวบุญนำเด้อ
โดย
โดยสาธุ
โดยพี่น้องเอ้ยฝากให้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเนาะ
โดย โดย โดยเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญแล้วก็น้องนำเด้อ
โดย
โดย
หาจะได้สู้ๆต่อไปแล้วนางเด้อ
โดย
อ่าเอาพอได้สิมาหาใหม่มื้ออื่นพอกันเนาะ
โดย
มีแต่เบิ่งสร้างคนมามื้ออื่นเด้อ
โดย
หาอยู่หากินหาข้าวหาน้ำเพิ่นกินเนาะ
โดย
โอเคซะเนาะสบายดีไปก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
โดยไปโอเคพี่น้องเอ้ยขอบคุณกะมาแจ้งข่าวดีตืมกับน้องนางอีกเนาะเพื่อให้น้องนางได้รับได้ฮู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นดีใจ <laughs> โอ้ยเพิ่นก็ดีใจเนาะบุญก็ดีใจเชื่อว่า เอฟ ซี หลายผู้หลายคนที่ติดตามน้องนางในตอนนี้เชื่อว่าก็ดีใจนำน้องนางคือกันพี่น้องเอ้ยต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีแม่ใจดีจากช่องของบ่าวจัน Channel เนาะที่ได้สมทบค่าสร้างเฮ็ดเฮือนน้องนางเพิ่มเติมเข้ามาเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อขอให้ชีวิตเพิ่นมีแต่อ่าความเพิ่มเติมจากความอ่าโชคความหมานเนาะเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะที่ว่าเพิ่มเติมค่าสร้างให้กับน้องนางเพิ่นนี่เนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเด้อแม่เด้อเบิดสู่สู่คน เอฟ ซี เบิดทุกทางก็คือกันเนาะที่เมตตารับชมทางน้องนางแล้วก็ทางช่องทางของบ่าวบุญสาละวันขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มี เอฟ ซี ในมื้อนี้ก็คือบ่มีบ่าวบุญสาละวันในมื้อนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณเด้อจากใจจริงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาลุ้นไปนำกันสำหรับเพื่อนน้องนางเนาะว่าสิฮอดขั้นตอนใดเป็นจังใดแน่เนาะไปคลิปนี้ไปก่อนพอกันคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุขคนเด้อ